ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Click 150i ครับ ก็จะเป็นนับตัว 150i นะครับตัวนี้นะครับ ตัวโฉมใหม่โฉมปัจจุบันนี้เลยนะครับ150นะครับก็วันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการก็คือจะเป็น ปะกับไฟผ่าหมากตัวนี้ครับปะกับไฟผ่าหมากก็คือเปลี่ยนแทนของเก่าได้เลยนะครับเสียบเป็นปลั๊กได้เลยครับก็ที่มีเพิ่มเติมมาคือจะมีไฟผ่าหมากแล้วก็มีพาร์ทไฟสูงตรงนี้ที่นิ้วชี้นะครับก็เดี๋ยวสาธิตการใช้งานให้ดูครับก็คือเปิดสวิตช์กุญแจได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะครับก็ให้ดูสวิตช์ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับสถานะหน้าจอครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังแสดงทุกอย่างเหมือนเดิมปกตินะครับ แต่ครับ ไฟสูงนะครับ สังเกตแสงที่กำแพงนะครับก็ยังใช้งานปกตินะครับ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลอยู่นะครับ ที่เพิ่มเติมมามีไฟผ่าหมากตรงนี้ครับกดปุ่มสีแดงลงไปเลยครับคือเป็นไฟผ่าหมากอย่างนี้นะครับ ติดพร้อมกันหมดครับซ้ายขวาหน้าหลังสี่ดวงครับ ครับอีกปุ่มหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือพาร์ทไฟสูงครับ ที่นิ้วชี้ตรงนี้ครับพาร์ทไฟสูงครับ ก็กดได้ทุกเมื่อครับพาร์ทไฟต่อไฟครับรถสวนมาออกจากซอยหรือว่าไงเนี่ยครับ เป็นการให้สัญญาณนะครับพาร์ทไฟสูงนะครับสังเกตแสงที่กำแพงนะครับแวบๆนะครับ โอเคเดี๋ยวดูแสงหน้ารถครับ ผ่าหมาก พาไฟสูงนะครับ โอเคเรียบร้อยครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ จะเป็น All New Click 125 หรือว่า All New Click 150 ก็ทำได้เหมือนกันเช่นกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ